วันนี้ มาถอนข้าวนาปังนะคะ ถอนดำ ข้าวก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ถอน มาแซมตรงนี้นะ พรุ่งนี้ค่อยมาถอนตรงนี้ ดำ อันนี้ของใต้นา ทรายถมจะหมดแล้ว ขึ้นอยู่ค่ะ แต่ไม่เยอะ ต้องแซมอีกเยอะ นี่ต้นตาลนะคะที่เราปลูกไว้ห้าปี ถึงห้าหรือยังสี่ปี
หอย
สี่ปีเนาะสี่ปี
หนูเจอหอยเอาไว้ในกระเป๋า
โอ้ เมื่อกี้ใครร้องเพลงเมื่อกี้เนี่ย
หนู
ร้องเพลงอะไรอ่ะ
ไอ้ที่จัดการจัดการ
ร้องใหม่ดิ เอา เอา acting เต็มที่เลยค่ะ
นี่หนูเจอหอยนา
เต็มที่เลย
หอยนาค่ะนี่
เอาหอยเชอรี่ อ้าว ร้องเพลงก่อน จุด จุด จุด
ไอ้ที่ฉัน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 
นักตกปลานะคะ ดูนักตกปลา
เมื่อกี้หนูเห็นเสียงปัดกอดด้วย
หืม
ไม่มีอะไร
เท่าไหร่ก็ได้ที่สบาย
ตอนกลางคืนหนูคิดว่า
เอาแล้วเอาแล้ว
ตอนกลางคืนหนูฝันว่า
แหม อยากกลับบ้าน
นาแม่
อยากกลับบ้านเหลือเกิน แต่มันดึงเบ็ด ค่ะ
กลับบ้าน
ไปรอพี่เขาปะปะ ไว้คุณต้องไปฉีดยาปะ มันค่ำเผื่ออาบน้ำอีกเร็วๆ
ก็อยากจะจีบ
ไปฉีดยาด้วย จะไปจะฉีดยาด้วย จะไปจะไปฉีดยาแก้ ฉีดด้วยแก้ไม่เป็นแมว
ตกครั้ง เอานี้เอาที่ครั้งสุดท้ายขอ
เดี๋ยวได้แก้ไม่ไม่กล้า
เอาเร็ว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 
แก้เลย เจ๊กล้าโดนน้ำถึงรู้จัก แมวขนาดมันยังจับอาบน้ำสักเลย หนีเปียกชุ่มฉ่ำเลย ตอนนั้นสวายอาบ แม่เคยอาบน้ำให้แมวที่สัตว์เซิงเซา แมวตัวเปียกชุ่มฉ่ำเลย
ชุ่มฉ่ำเลย จะกลับบ้านไหม เร็วๆ
อยู่คนเดียวเด้อให้ผีมาหลอกเด้อเดินกลับเด้ออ้าวแม่น้ำมันลึกไหมอ่ะ
แล้วทำไมไม่ไปหย่อนตรงเหยื่อที่แม่ทำไว้อะ
ก็ตรงนั้นมันไม่มีปลาบอน
โอ้ยมันจะบอดได้ไง มันกินเหยื่ออยู่ข้างล่างนู่น เอาอะไรใส่
ดูน้ำลึกขนาดไหนดูดิ
แมงจี้ซอน
ลึก
พี่คุณเอาแมงจีซอนใส่หนูอยากตกก็ไม่ได้ตก กลัวเป็นแผล
ไปไปไป
ขนาดสบายยังไม่ใส่เลยนะ สบายใส่
อันนี้
อยู่คนเดียวเด้อ
เสานะคะ
ปุ่ม
ทำรั้ว
ไอ้ไอ้ไม่เอา